Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมอยู่กับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับ ผู้นำจอ Android ตรงรุ่นจากทั่วมุมโลกมากกว่า 250 โมเดลทีเดียวครับ วันนี้ผมอยู่กับตัว TOYOTA WISH 2003 ถึง 2010 นะครับสำหรับใน TOYOTA WISH เนี่ยนะครับก็จะเป็นวิทยุตัวเดิมที่มีลักษณะของรถที่มี 3 แถวนะครับเป็นรถที่ทันสมัยมากๆในเวลานั้นเนี่ยนะครับในตัวหน้าจอวิทยุเดิมของรถเขาเนี่ยก็จะเป็นช่องขนาดนิ้วนะครับซึ่งบางทีเราก็ใส่เป็นวิทยุธรรมดาในช่วงหลังเนี่ยนะครับในตลาดมีความนิยมนะครับเกี่ยวกับเรื่องส่งสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าเป็นแท็บเล็ตซึ่งเราจำเป็นต้องเล่นแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map ดูทีวีออนไลน์ FM ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัววิทยุเดิมของรถเนี่ยให้เป็นตัวจอ Android เรามาดูกันนะครับว่าจอ Android สำหรับ TOYOTA WISH เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างครับในตัวจอ Android เขาเนี่ยประกอบไปด้วย part 2ชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวช่องนี้แทนวิทยุตัวเดิม แต่ก็จะประกอบไปด้วยช่องแอร์ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีชุดต่อของเขานะครับก็จะเป็นชุดนี้ซึ่งนำมาต่อกันนะครับก็จะเป็นชุดใหญ่ทีเดียวเห็นไหมครับมีช่องแอร์1ชุดแล้วก็2ชุดนะครับตรงนี้ก็เป็นชุดนี้เป็นชุดใต้คอพวงมาลัยเห็นนะฮะแล้วก็มีชุดมิเตอร์อยู่ด้านหลังนี้เห็นไหมฮะสำหรับในชุดของตัวจอ Android Toyota Wish เนี่ยก็ดูยิ่งใหญ่นะครับอลังการทีเดียวนะครับเรามาดูกันว่าในชุดของตัวจอของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างในตัว TOYOTA WISH ตัวนี้นะครับโครงสร้างเฟรมนะครับด้านนอกของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวมีความสีมีสีที่ดำนะครับแล้วก็เป็นดำด้านสวยงามนะครับเหมือนคอนโซลรถทีเดียวนะครับแล้วก็ในตัวจอของเขาเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับสามารถใส่จอ Android ได้ถึง 10 นิ้วทีเดียวนะครับถ้าเราไปเทียบเท่ากับตัว iPad mini แบบนี้เนี่ย iPad mini นี่ขนาดแค่ 7 นิ้วเท่านั้นเองนะครับพอเทียบกับตัวจอ Android ขนาดตรงรุ่น 10 นิ้วเนี่ยถือว่าโอ้โหต่างกันมากทีเดียวครับในตัวจอ Android ตัวนี้ถ้าเกิดเราเทียบกับตัวกรอบนอกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะกว้างเท่ากับ 11 นิ้วนะครับทำให้ตัวนี้ดูใหญ่นะครับมหึมาทีเดียวมาพร้อมกับตัว ROM ขนาด 32 กิกนะครับแล้วก็มีแรมขนาด 2 กิกมี CPU processor 4 core นะครับสามารถในเรื่องระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน 10.0 ทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของตัวหน้าจอที่เล่นสามารถจะเล่น Multi Window นะครับเล่น 2 แอปได้ในเวลาเดียวกันทีเดียวนะครับสำหรับในตัวจอของ TOYOTA WISH ตัวนี้เนี่ยนะครับเรายังสามารถโหลดแอปพลิเคชันซึ่งเป็นที่นิยมมากเช่นการสตรีมมิ่งเพลงนะครับอย่างเช่นเพลงจาก JOOX Music นะครับหรือเป็นเพลงจาก Spotify ก็ถือว่าดีมาก หรือเรายังสามารถจะดาวน์โหลดทีวีออนไลน์นะครับเป็นทีวีดิจิตอลหรือทีวีที่จัดในอินเทอร์เน็ตหรือจัดออนไลน์ต่างๆนะครับโหลดมาแล้วก็เปิดทีวีดิจิตอลจากในเครื่องนี้ได้นะครับเรายังสามารถดาวน์โหลดวีสตรีมมิ่งอย่างเช่นภาพยนตร์ที่มาจาก Netflix นะครับหรือ True ID นะครับหรือ AIS Play นะครับถ้าเราสามารถดาวน์โหลดมาเก็บได้ ก็จะสามารถเล่นในนี้ได้ด้วยนะครับในตัวจอ Android ตัวนี้เรายังสามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย แต่ในเครื่องนี้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียกว่า Google Map แล้วก็ YouTube มาในเครื่องให้เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่ต้องการใช้ตัว แผนที่นำทางที่เป็นลักษณะของแผนที่ที่ไม่ต้องใช้ Google Map นะครับไม่ต้องใช้เน็ตก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียกว่าแผนที่ออฟไลน์มาได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับใช้เสา GPS นี้ทำงานด้วยนะครับในชุดของเขาประกอบด้วยอะไรกันบ้างมาดูกันนะครับประกอบไปด้วยปลั๊กท้ายสำเร็จรูปแบบนี้ครับและปลั๊กท้ายสำเร็จรูปแบบนี้ครับนำปลั๊กท้ายชุดนี้มาต่อกันเข้าเซตนี้นะครับแล้วก็นำชุดนี้ไปต่อเข้ากับที่จอ Android นะครับมี ชุด 2 ปลั๊กเนี่ยที่ถอดไปจากวิทยุตัวเดิมของรถก็นำมาเสียบเข้าปั๊บทำให้เครื่องตัวจอ Android สำหรับ TOYOTA WISH เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างทันทีทีเดียวนะครับยังแถมอุปกรณ์ที่เป็นชุดปลั๊กสำเร็จรูปประเภท FM นะครับหัว FM เดิมของรถจะเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมหัว FM เดิมของ Toyota นะครับเมื่อนำมาต่อเข้ากับตัว Android ก็จะมีหัวแปลงให้เป็นหัวกลมแบบนี้แถมมาให้อีก1เซตครับเราเพิ่มความพึงพอใจที่สูงกว่านั้นด้วยการต่อกับชุดกล้องถอยหลังแบบนี้มีปลั๊กให้นะครับแล้วก็จะมีกล้องถอยหลังให้เลือกหลายแบบนะครับดังต่อไปนี้นะครับในสายปลั๊กกล้องก็จะมีความยาวอยู่ที่ 5 เมตร ชุดนี้แถมมาให้นะครับในเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อเราได้วิทยุติดมากับรถเราก็จะเล่นเทปเล่นซีดีในปัจจุบันเนี่ยนะครับนงคงปฏิเสธไม่ได้สำหรับในซอสที่เราเล่นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ Hard Disk External นะครับที่มีหัวเป็น USB หรือ Flash Drive ที่หัว USB พวกนี้เราสามารถจะต่อกับชุด USB ที่เราแถมมาให้ 2 ชุดได้ในชุด USB ชุดที่1เนี่ยนะครับเราสามารถจะนำมาต่อนะครับเพลงประเภท MP3 เซฟใส่ Hard Disk หรือ Flash Drive นะครับประเภท MP3 หรือเพลงที่มีรายละเอียดสูงๆอย่างประเภทเพลงที่เป็น lossless นะครับเช่น Wave นะครับหรือพวก FLAC ก็สามารถเซฟแล้วนำมาเล่นได้เลยทันทีนะครับให้เสียงที่พริ้วไหวทีเดียว พร้อมกันนั้นนะครับในปัจจุบันเราได้เพิ่มออปชันที่เหนือกว่านั้นก็คือ เราสามารถเซฟไฟล์หนังไฟล์คลิปนะครับหรือจากที่เราโหลดจากใน YouTube ต่างๆมานะครับ ก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องนี้ได้โดยใช้ไฟล์ที่มีลักษณะตั้งแต่ไฟล์ 360p จนถึง 1080p นะครับตั้งแต่ไฟล์ MP4 MP5 MKV หรือว่าเป็น AVI นะครับก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องนี้ได้สบายๆทีเดียวโดยผ่านแฟลชไดรฟ์ชุดนี้ และสำหรับในแฟลชไดรฟ์อีกหนึ่งชุดเนี่ยฮะเราสามารถที่จะนำมาเล่นเกี่ยวกับเรื่องของตัวต่อจากสายชาร์จให้กับโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์สมาร์ทโฟนพกพาต่างๆนะครับหรือเราสามารถจะนำมาต่อกับกล้องหน้ารถอัจฉริยะนะครับเป็นกล้อง Android นะครับของ MICHIGA MG009 ซึ่งในเราจะสามารถเลือกซื้อเพิ่มเข้าไปได้เป็นออปชันกล้องตัวนี้สามารถบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟจากที่จุดบุหรี่หรือแบตเตอรี่รถเลยนะครับเสียบ USB เข้ากับที่หลังเครื่องนี้ ระบบเขาจะทำการลิงก์กันนะครับโดยการเราจะได้ภาพที่บอกทั้งละติจูดลองติจูดนะครับบอกถึงสถานที่เกิดเหตุบอกวันเดือนปีนะครับพร้อมกับเวลาที่เกิดเหตุได้อีกด้วยเหนือกว่านั้นยังสามารถบอกถึงความเร็วของเราขณะที่เราขับรถนะครับในกล้องตัวนี้บันทึกได้ดีมากนะครับแล้วก็เรายังสามารถที่จะรับเสียงเตือนเมื่อขับรถออกนอกเลนฉุกเฉินหรือเมื่อมีรถแทรกเข้ามาในเลนอย่างฉุกเฉินก็จะมีเสียงเตือนที่ตัวจอ Android ตุ๊ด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 อย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับต่อไปเรามาดูผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์รวมทั้งงานติดตั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้วติดตามผมมานะครับ สำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับจากบริษัทมิชิก้าในรุ่น Toyota Wish 2003 ถึง 2010 รุ่นนี้นะครับโทรมาหาเราได้ที่ 029323485 ครับ 08452443 ครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ P1 ได้ที่ www.carpromarket.com เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone ครับชอบวิดีโอของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามผลงานชุดต่อๆไปของ P1 ของเราได้ที่channel นี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมเอโก้ครับลาก่อนครับบ๊ายบายฮะ